สวัสดีครับ ก็หายไปหลายวัน 2-3 วัน เพราะว่า มีงานหลายอย่างที่ต้องทำแล้วก็ต้องมีการเตรียมการ ในส่วนของ YouTube เนี่ยก็อาจจะลดความถี่ลงจากที่ลงทุกวัน เพราะตอนนี้ มันไม่มีข้อมูล ในเรื่องฟุตบอลมาพูดคุยเลยนะครับ มันมีแต่เรื่องอื่น ซึ่งถ้าจะมี ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องอื่นซะเยอะนะครับ ถ้าพูดในประเด็นซ้ำๆในเรื่องฟุตบอลเนี่ยผมว่ามันไม่โอเคอะ อย่างเช่น โมฆะไม่โมฆะอย่างเงี้ยนะครับ จะเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่ ข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าไอ้ข่าวสารพวกนี้ มันก็มีปริมาณที่น้อยอยู่แล้วนะครับ เพราะดูจาก การระบาดของ Covid-19 เนี่ยจากที่ผมคาดการไว้ ด้วยเอาตัวคูณก็คือ 8.7% ต่อวัน มาคูณเนี่ยปรากฏว่าถึงสิ้นเดือนเมษาเนี่ย มันก็จะมีปริมาณของคนติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 10 ล้านคน ซึ่งผมว่า จากตัวเลขที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ ใน หลายๆประเทศที่มีมาตรฐานทางสาธารณสุขที่มันต่ำมากๆเนี่ยผมว่า มันน่าจะเกิน 10 ล้านตอนสิ้นเดือนนะครับก็คือ 30 เมษายน นะครับเพราะมาคำนวณค่าเฉลี่ยตัวนี้มันเกิน 8.7 ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ระยะเวลาที่จะไปถึง 10 ล้านมันจะสั้นลงนะครับ ก็มีคำถามว่า เหตุการณ์มันจะจบเมื่อไหร่ ประเด็นนี้ผมก็จะมาพูดเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ขอพูดถึงเรื่องตลาดซื้อขายก่อน เพราะ ไปไล่เลยนะครับไล่ดู ในบรรดาผู้เล่นที่ ถูก กล่าวอ้างถึงว่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายมาที่สโมสร liverpool เนี่ย พอไล่รายชื่อเนี่ยนะครับเฉพาะเห็นเนี่ยที่ เป็นข่าวผ่านตา ไม่นับข่าวลือจากบางแหล่งซึ่งไม่มีที่มาที่ไปสักเท่าไหร่นะครับ บางที่เนี่ยบางเพจเนี่ยก็จะมีข่าวการย้ายทีมเนี่ยเดือนหนึ่งอยู่ประมาณสัก10 กว่าหนนะครับซึ่ง ดูน้ำหนักความเป็นไปได้มันไม่น่าจะใช่อ่ะนะ มาดูก่อนว่าที่ผมไล่มาเนี่ยมันมี14ชื่อนะครับแต่ว่า10ชื่อเนี่ย มีการอ้างถึงบ่อยๆหน่อยนะครับ ชื่อแรกเลยก็เป็นอาดามาตราโอเร่นะครับมูลค่าที่ ถ้าจะซื้อจากวูฟแฮมตันนะครับวูฟแฮมตันซื้อตอนนั้น ซื้อมาเนี่ยก็ประมาณสัก 15-16 ล้านปอนด์ไม่เกิน17 ล้านปอนด์นะครับ ตอนนี้ก็ราคาที่ประเมินกันก็อยู่ที่70 ล้านนะครับถ้าดูจาก Transfer Market เนี่ยก็ประเมิน ค่าตัวไว้ที่ 22.95 นะครับ แต่วูฟคิดที่ 70 ล้านอันนี้จากข่าวนะครับ ก็เกิด 25 มกรา 1996 อายุ 24 สูง 178 แล้วก็เล่นฝั่งเดียวกับซาร่า ถามว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ ค่อยว่ากันนะครับ สิ้นสุดสัญญาก็โน่นเลยปี 2023 นะครับ ระยะเวลาของสัญญานี่ก็ส่วนหนึ่งของค่าตัวที่น่าจะแพงนะครับ ทิโมแวร์เนอร์ ที่ มีการระบุว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ ก็ ราคาประเมินเนี่ย ก็อยู่ที่ 57.6 ตอนนี้สัญญาของทิโมแวร์เนอร์เนี่ย ถูกยืดออกไปถึงปี 2023 เหมือนกันนะครับ เล่นหน้าเป้าส่วน อาดามาโตเร่เนี่ยเล่นทางฝั่งขวานะครับ เล่นตัวรุกฝั่งขวา แล้วก็เล่นแบ็คขวาได้ด้วยนะครับ ในเกมที่วูฟเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับอาดามาตาโอเร่เนี่ยก็คุมลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ แล้วก็คุมอยู่เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำให้ลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยแผลงฤทธิ์ไม่ออก แล้วพอช่วงท้ายๆเกมเนี่ยนะครับอาดามาตาโอเร่ก็ปรับไปเล่นเกมรุกนะครับ แล้วก็เล่นเกมโต้กลับ แล้วก็เป็นคนที่ยิง แมนซิตี้ได้ 2 ลูกจากเกมโต้กลับ คนที่ 3 นะครับก็เป็น เฟรนานตอเรสนะครับ อันนี้เป็น นักเตะจาก ลาลิก้านะครับ ซึ่งค่าฉีกสัญญาก็อยู่ที่ประมาณ 70 ล้าน ราคาประเมินจาก Transfer Market เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 40.5 ล้านนะครับ อายุ 20 เกิด 29 กุมภาพันธ์ปี 2000 ก็สูง 184 นะครับ ก็เล่นฝั่งขวาเหมือนกัน นะครับ จากข่าวลือที่มาจากฝั่งขวาอยู่เรื่อยๆเนี่ย เพราะว่ามีข่าวลือออกมาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันว่าโมเมดซาร่าเนี่ยนะครับ จะถูกซื้อไปอยู่บาร์เซโลนาบ้าง อยู่เรอัลมาดริดบ้างนะครับ สัญญาของ ตอเรสเนี่ยนะครับ สิ้นสุดปี 2021 นะครับ ก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับ ถึง มกราก็สามารถย้ายตัวได้แล้ว แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยยังไม่มีท่าทีเลยนะครับว่า จะต่อสัญญานะครับ ก็อยู่ทีมเก่าของเอราฟานั่นแหละนะครับ คนที่ 4 นะครับ ก็เป็นเดนิสซาคาเรียนะครับ จาก Transfer Market เนี่ยประเมินค่าตัวไว้ที่ 32.4 นะครับ เกิด 20 พฤศจิกา 1996 อายุ 23 สูง 190 นะครับ เล่นมิดฟิลด์ตัวรับ แต่จริงๆเนี่ยเล่นในทุกตำแหน่งของมิดฟิลด์ได้นะครับ เล่นแบ็กได้ เล่นเซนเตอร์ฮาฟได้นะครับ คนที่ 5 ไคฮาวเวิร์ด นะครับ มูลค่าจากการประเมินของ Transfer Market เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 72.9 เกิด 11 มิถุนายน ปี 1999 ตอนนี้ก็อายุ 20 นะครับ ก็มิถุนายนเนี้ยก็จะถึง 21 สูงเมตร89เซนติเมตรนะครับ เล่นมิดฟิลด์ตัวรุก แล้วก็เป็นตัวที่จบสกอร์ดี แล้วก็แอสซิสต์ดีด้วย คนที่ 6 เนี่ยแม็กซ์คลาร์กนะครับ แม็กซ์คลาร์กเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในลีกฮอลแลนด์นะครับ เกิด 19 มกราคม 1996 อายุ 24 นะครับ สูงเมตร79 ก็ เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ สัญญาสิ้นสุดปี 2021 นะครับ ตัวนี้น่าจะไม่แพงแต่ ก็ดูว่า มีความเป็นไปได้แค่ไหนเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ฟังนะครับ คนที่ 7 นะครับ ก็เป็นลาชิก้าจากแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ จากบุนเดสลีกาเนี่ย มูลค่าประเมินเนี่ยอยู่ที่ 25.20 ล้าน จากเว็บ Transfer Market นะครับ เกิด 28 มิถุนายน 1996 นะครับ สูงเมตร77 ก็เล่น ริมเส้นฝั่งซ้าย สัญญาสิ้นสุดปี 2022 คนที่ 8 จารอนซานโช คนนี้อายุ 20 นะครับ เกิด 25 มีนา 2000 แล้วก็ความสูงก็เมตร80 เล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ก็เล่นตัวรุกได้ทุกตำแหน่งเล่นตัวริมเส้นได้นะครับ เล่น ริมเส้นฝั่งขวานะครับ สัญญาสิ้นสุดปี 2022 นอกจากนั้นเนี่ยก็มีนักเตะที่ สิ้นสุดสัญญาในปีนี้นะครับ ก็เป็นไรอันเฟเซอร์ จากทีมบอร์นมัธนะครับ เกิด 24 กุมภาพันธ์ 1994 อายุ 26 สูงเมตร63เซนติเมตรนะครับ ก็เล่นตัวริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็เป็นไว้ มูลค่าราคาประเมินเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 4.95 นะครับ ก็ เป็นนักเตะที่ถูกยืมไปเล่นให้ลีดยูไนเต็ดเล่นเซนเตอร์ฮาฟนะครับ สูงเมตร82เซนติเมตร หน่วยก้านใช้ได้เลยนะครับ อายุ 22 เกิด 8 ตุลา 1997 เป็นนักเตะที่มีสัญญามีสังกัดอยู่กับทีมไบรตัน นะครับ นี่คือ 10 ตัว ยังมี ท็อดคาเวล จอห์นแม็กกิน นะครับอดูลายดูกูเล่นะครับ แล้วก็นาธานอาเก้ ถ้าดูจากอายุเนี่ยนะครับดูกูเล่เนี่ยอายุ 27 แล้วนะครับ ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับ เกณฑ์ของ liverpool เนี่ยมันต้องอยู่ไม่เกิน 25 ครับ ที่ไล่เรียงมาเนี่ยไม่เกิน 25 ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้ที่เป็นข่าวเนี่ย liverpool ซื้อตัวทั้งหมดเนี่ยผมมองได้เลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะผมมาคำนวณมูลค่าไล่เรียงมาเนี่ยซานโชเนี่ย120นะครับ120 ล้าน คายฮาวเวิร์ดนะครับก็ประมาณ100ล้านนะครับ90-100 ล้าน ซึ่ง2ตัวนี้ก็ปาไป200ล้านแล้วนะครับ ดูแล้วเนี่ยทีมที่จะซื้อนักเตะในราคานี้ได้เนี่ยน่าจะเป็นแมนยูเพราะเป็นทีมที่มีประวัติในการซื้อผู้เล่นในราคาขนาดนี้ ในแง่ของราคาก่อน2ตัวนี้ไม่ผ่านแล้ว อาดามา ทราโอเร่70 ล้าน โจทย์ ถ้าไปดูจากพฤติกรรมของสโมสร liverpool เนี่ย ก็ จะเห็นว่านักเตะที่ liverpool ซื้อมาแพงๆเนี่ย ต้องสามารถมายกระดับ ทีมได้จริงๆนะครับ อย่างเช่นฟานไดเนี่ย75 ล้านนะครับเข้ามาแล้วเนี่ย คุณภาพของเกมรับของเรามันเปลี่ยนจริงๆนะครับ อีกคนหนึ่งก็คืออาริซงนะครับอันนี้ไม่ถึง70 ล้าน66 ล้าน แล้วก็ต้องมาดูความจำเป็นอีกว่า liverpool มีความจำเป็นไหมที่จะต้องซื้ออาดามาตราโอเร่ แล้วอาดามาตราโอเร่เนี่ย ก็ไม่ใช่ตัวจริงถาวรของวูฟแฮมตันนะครับแต่หลังๆมาเนี่ยได้ลงเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการสลับกันเรื่อยในวูฟแฮมตัน มูลค่า70 ล้าน แต่ถามว่าถ้าเข้ามามันโอเคไหมมันก็โอเคแต่หมายความว่าเข้ามาแล้วเนี่ย ในตำแหน่งที่ตัวเองเล่นอยู่เนี่ย มันมีนักเตะที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้ว โดยเฉพาะซาร่านะครับ ถามว่าเล่นอีกฝั่งได้ไหมก็ได้นะครับเล่นในฝั่งของมาเน่ก็ได้ แต่จะซื้อตัวสำรองในราคา70 ล้านมาเพื่ออะไร แล้ว2ตัวอย่างว่า มาเน่กับซาร่าเนี่ยนะครับ สัญญาณที่จะมีการขายตัวออกไปหรือจะถูกปล่อยตัวไปหรือว่ามีทีมที่มีเงินพอที่มาซื้อเนี่ยราคาประเมินอยู่ที่135ล้านทั้งคู่ จากเว็บ Transfer Market นะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวซื้อขายจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ ที่ประมาณ150ล้านนะครับเพราะเว็บ Transfer Market เนี่ยจะตั้งราคาไว้ค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว เราก็ต้องมองความเป็นจริงก่อนว่า2ตัวของเราเนี่ยนะครับอย่างมาเน่กับซาร่าเนี่ย จะย้ายหรือเปล่า ถ้ามองตามข้อเท็จจริงเนี่ยมองไม่เห็นสัญญาณเลยว่า2ตัวนี้จะย้ายมีแต่ข่าวที่ถูกเต้าออกมาเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ในแง่ความเป็นไปได้ของอาดามาตราเร่เนี่ยตัดไปได้เลยถ้าซื้อ มาเสริมทีมเพื่อมาทำให้โครงสร้างในเชิงลึก มันแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยก็ไม่น่าจะจ่ายที่70ล้านนะครับ ตรงนี้อาดามาตราเร่เนี่ย ตัดไปได้เลยเว้นแต่ว่า มาเน่กับซาร่าเนี่ย จะถูกปล่อยตัวออกไปแล้วก็ได้ค่าตัวไม่น้อยกว่าที่ขายคูตินโญ่ไปนะครับ อาดามาตราเร่ก็มีเงื่อนไขว่าถ้า มีการขายซาร่ากับมาเน่นะครับก็มีโอกาสที่ซื้อมาแต่ถามว่าจะซื้ออาดามาตราเร่มาหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับถ้าดูจากตัวเรื่องจริงแล้วเนี่ย อาดามาตราเร่เนี่ย จัดอยู่ในลำดับความสำคัญที่อยู่ในคิวที่มันต่อหลังๆมามีนักเตะที่เล่นตัวริมเส้นที่มีคุณภาพดีกว่านะครับอย่างจาดอนซานโชอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสมมุติขายผู้เล่น2ตัวอย่างที่ว่าเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยนะครับ จาดอนซานโชน่าจะตอบโจทย์มากกว่า ลักษณะการซื้อขายของทีมงานของ liverpool เนี่ย ถ้าจะมีการปล่อย2ตัวที่ว่าจริงๆเนี่ยก็จะต้องมีการทาบทามนักเตะเข้ามาก่อน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับตัดรายชื่ออาดามาตราโอเร่ออกไปได้เลยนะครับ ทิโมเวเนอร์นะครับทิโมเวเนอร์เนี่ยนะครับ ในข่าวบอกว่าในเดือนเมษาเนี่ยนะครับก็มีค่าฉีกสัญญาที่สามารถระบุไว้อยู่ไม่เกิน50ล้านนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่เล่น เป็นกองหน้าที่สามารถเล่นทางกว้างได้นะครับก็คือเล่นริมเส้นได้นะครับเล่น หลังกองหน้าตัวจริงได้เล่น false nine ได้นะครับแต่ถ้าไปยืนพิงยืนค้ำฟอร์มไม่ดีเล่นให้ทีมชาติเนี่ย ไปเล่นหน้าเป้าเล่นไม่ออกเลยนะครับ ทิโมเวเนอร์เนี่ยถามว่าราคาขนาดนี้มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้แล้วก็สามารถเอามาลงเล่นแล้ว สามารถ เติมแล้วก็เล่นผสมผสานกับ3ตัวหน้า FSM นะครับก็คือฟิมิโน ซาร่ามาเน่เนี่ย เล่นด้วยกันได้ ความเป็นไปได้ของทิโมเวเนอร์ยังมีอยู่แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือภาวะ Covid-19 เนี่ยมองเห็นแต่รายจ่ายแต่มองไม่เห็นรายรับนะครับ การซื้อตัวนักเตะในราคาระดับ50ล้านเนี่ยนะครับ น่าจะต้องรอไว้ก่อนต่อให้มีเงื่อนไขในสัญญาก็ตามนะครับ liverpool น่าจะรอไว้ก่อนเพราะ โดยโครงสร้างการที่นักเตะจะเข้ามาปุ๊บ มาลงหลักปักฐานได้ทันทีทันใดเลยเนี่ยมีไม่กี่คน มีฟานไดค์กับมีอาริซงเท่านั้นเอง ที่เข้าองค์ประกอบที่ว่านี้ก็คือมาปุ๊บ เปลี่ยนลงไปได้เลยนะครับ อ๋อแล้วมีเอเดรียนอีกตัวหนึ่งเพราะตอนนั้นเนี่ยอาริซงเนี่ย เจ็บนะครับแล้วก็อาเดรียนเนี่ยย้ายมาไม่เท่าไหร่ก็ได้ลงเฝ้ากรอบประตูเพราะว่าอาริซงเจ็บนะครับแต่อันนั้นน่ะ เป็นนักเตะที่ไม่จำเป็นที่จะต้อง เล่นด้วยความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆมากนักนะครับมันไม่เหมือนนักเตะ outfield เฟรานตอเรสนะครับก็ใน สัญญาเนี่ยมีระบุค่าฉีกสัญญาไว้ที่70ล้านอีกนะครับ ก็ถามว่าด้วยความสามารถเนี่ย ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถที่ดีมากๆนะครับทักษะดีมากๆนะครับความเร็ว speed ต้นดีมากๆนะครับ ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยไม่ต้องห่วง ความเร็วไม่ต้องห่วง แล้วก็สามารถจบสกอร์ได้ดี เล่นริมเส้น ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถเล่นหลังกองหน้าได้ด้วยนะครับก็ มีคุณสมบัติ ครบตรงแล้วก็อายุเพิ่ง 20 นะครับ แต่ซื้อมาแล้วเนี่ยมันต้องมารอ liverpool ไม่ซื้อนักเตะค่าตัวระดับเกิน 50 ล้านเนี่ยมาเป็นตัวสำรองแน่ๆนะครับ ยกกรณีของเนบิกีต้าไว้สักคนหนึ่งเนบิกีต้าเนี่ยซื้อมาอยู่ที่ประมาณสัก 50 ล้านแหละนะครับ เดนิสซาคาเลียนะครับ เดนิสซาคาเลียเนี่ยเป็น มิดฟิลด์ซึ่งสามารถเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้นะครับสูงเมตร90เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้เล่นมิดฟิลด์ box to box ได้ เล่นตัวรุกได้ยิงไกลดีนะครับสอดทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดีเล่นตัวริมเส้นก็สามารถ cross บอลเปิดบอลได้ดีนะครับ ดุดันขยัน work rate สูงนะครับ ตัวนี้ ราคาที่คาดหมายไว้ก็อยู่น่าประมาณสัก 40-50 ล้านอยู่ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม ก็มีโอกาสเพราะตอนนี้นะครับ นักเตะที่เป็นแดนกลางเนี่ยนะครับอย่างเฮนโดเนี่ยตอนนี้ก็29แล้วย่าง30แล้วนะครับ ก็ ปริมาณที่จะให้วิ่งแบบเดิมๆและฟาบินโญเองเนี่ยตอนนี้หลังจากหายเจ็บมาเนี่ย ฟอร์มมันก็ไม่ได้เท่าเดิมนะครับ จังหวะการเล่นของฟาบินโญแล้วก็ลักษณะความคล่องตัวของฟาบินโญเนี่ยมันสู้ เดนิสซากาเลียไม่ได้และ liverpool เนี่ยเป็นทีมที่ใช้มิดฟิลด์เนี่ยเยอะมากนะครับนักเตะตัวหลักๆอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนจะเปลี่ยนเยอะก็มิดฟิลด์นะครับแนวรับผู้รักษาประตูนะครับส่วนใหญ่ก็จะยืนพื้นนะครับมีเทรนต์มีร็อบโบ มีโจโกเมสมีฟานไดฟ์ แล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ย อาริซงถ้าคนใดคนหนึ่งไม่เจ็บก็จะยืนพื้นอย่างนี้แหละนะครับ แดนกลางนะครับก็จะมีผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยถ้าสังเกตนะครับ ก็จะมีเฮนโดไวเนดุมฟาบินโยนะครับพอฟาบินโยฟอร์ม drop ก็เจมส์มิลเนอร์ลงแทน หรือบางครั้งก็มีออกซ์นะครับออกซ์ก็ได้ลงบ่อยในซีซั่น 2019-2020 นะครับเนบิกีต้านะครับ ตัวที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ liverpool เนี่ยจะใช้นักเตะในแดนกลางเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องการตัวที่มีความยืดหยุ่นสามารถเล่นลุกรับได้ผสมผสานอยู่ในตัวคนเดียวกันได้เดนิสซาคาเลียเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็สังเกตก็จะยืนพื้นเนี่ย FSM อยู่อย่างนั้นแหละนะครับโอริกี้ก็จะถูกเปลี่ยนลงไปบ้างนะครับ คนอื่นๆก็ไม่ค่อยใช้แล้วก็ดันออกซ์ขึ้นไปเล่นข้างหน้าก็ไม่ดีนะครับออกซ์เนี่ยเล่นในแดนกลางจะดีกว่านะครับ ไคฮาวเวิร์ดนะจากค่าตัวนะครับมาก็ต้องเป็นตัวจริง ราคาประเมินขนาดนี้แล้วถามว่าลงมาเป็นตัวจริงได้ไหม ก็ถามว่า liverpool เนี่ยสามารถเล่นระบบ 4-2-3-1 หรือเปล่า ส่วนใหญ่ liverpool เนี่ยนิยมเล่น 4-3-3 แต่ 4-2-3-1 ก็เล่นบ่อยนะครับไคฮาวเวิร์ด มีความเป็นไปได้แต่ราคาขนาดนี้มามันต้องเป็นตัวจริงแล้วนะครับระดับ 90 ล้านถึง 110 ล้านนะครับ ไคฮาวเวิร์ดเนี่ย ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะตัดออกไปได้นะครับ ถ้า liverpool ไม่เสียผู้เล่นคนใดคนหนึ่งใน FSM นะครับ แม็กซ์คลาร์กนะครับตัวนี้แบ็กซ้ายอันนี้มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษด้วย สัญญาก็อยู่แค่ปี 2021 เท่านั้นเองก็ ค่าตัวก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 20 ล้านน่าจะต่อรองได้นะครับ แต่หลังโควิดแล้วเนี่ยนะครับแนวโน้มของค่าตัวนักเตะเนี่ย มันน่าจะลดลงแล้วก็ลดลงเยอะพอสมควรด้วยนะครับนักเตะ ราคาที่ประมาณสัก70 ล้าน ก็น่าจะเหลือประมาณสัก50 ล้าน เพราะ วิกฤตครั้งนี้ไม่สั้นแน่นะครับเดี๋ยวจะไปพูดเรื่อง วิกฤตนี้มันจะไปจบเมื่อไหร่นะครับ จารอนซานโชนะครับตัวนี้ ก็แทบจะตัดออกไปได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าค่าตัวที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยจะขายเนี่ย อยู่ที่อย่างต่ำก็คือ100 ล้านปอนด์แหละนะครับหรือ120 ล้าน นะครับ ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะซื้อมา เพราะ liverpool เนี่ยไม่มีสัญญาณเลยว่าจะเสียมาเน่กับซาร่าไป ก็ ถ้าจ่ายขนาดนี้มันต้องเป็นตัวจริงชัวร์ๆแล้ว เอามาเล่น 4-2-3-1 มันก็ไม่ใช่สไตล์ที่คล็อปชอบอีกนะครับคล็อปชอบให้นักเตะเล่นในลักษณะ 4-3-3 มากกว่านะครับแล้วก็ไปยืดหยุ่นไปปรับแท็กติกในระหว่างเกมเอานะครับ แลนเฟรเซอร์มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะเล่นเกมรับดีนะครับแล้วก็สามารถขึ้นเกมได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ อาจจะเอามาปั้นเป็นนักเตะอเนกประสงค์เกณฑ์อายุนะครับอยู่ที่ 26 แต่ ถ้า มีค่าลงน้ำหมึกไม่เท่าไหร่นะครับเงินขนาดนี้มันอยู่ในวิสัยที่ลงทุนได้นะครับ ค่าเหนื่อยของไลอันเฟรเซอร์เนี่ยอยู่ที่บอร์นมัธเนี่ยก็ได้ค่าเหนื่อยไม่เยอะมากนะครับ ผมมองว่าถ้า liverpool เนี่ยให้ประมาณสัก 4-5 หมื่นปอนด์ต่อ week เนี่ยก็สามารถ จูงใจไลอันเฟรเซอร์เนี่ยให้ย้ายมาได้แล้ว ชัวร์แล้วว่าไลอันเฟรเซอร์เนี่ยหมดสัญญา เนี่ยซัมเมอร์นี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไลอันเฟรเซอร์มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่อาจจะถูกมาจับโมเพื่อให้เล่นเป็นตัวแบ็คนะครับเล่นแบ็คซ้ายแบ็คขวาเงี้ยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็คือนักเตะที่เล่น แบ็คของทีม liverpool เนี่ยไม่ได้เล่นแบ็คในลักษณะเล่นรับจ๋านะครับเล่นรุกซะส่วนใหญ่นะครับแต่มันจะต้องอ่านจังหวะผสมผสานระหว่างรับกับรุกแล้วก็ไลอันเฟรเซอร์เนี่ยมี work rate สูงนะครับเป็นไปได้แม้ว่าอายุ 26 นะครับ เบนไวท์นะครับ ตัวนี้เล่นให้กับลีดยูไนเต็ดในแชมเปี้ยนชิพนะครับมีการจับตามองอยู่พักหนึ่งส่วนสูงไม่มากแต่สามารถเล่นแบ็กได้เล่นกองกลางได้กองกลางตัวรับนะครับเล่นแบ็กเล่นเซนเตอร์ได้นะครับ ก็เป็นนักเตะอเนกประสงค์แล้วก็อายุอยู่ที่ 22 แต่ถามว่าตอนนี้นะครับ liverpool เนี่ยมีแนวโน้มจะเสียเซนเตอร์ฮาล์ฟใครนะครับโอเคมีเดียลอบเลนนะครับ ตอนนี้ liverpool เนี่ยมีเซนเตอร์ฮาล์ฟสมมุติว่าปล่อยลอบเลนไป ก็เหลือมาติปเหลือโจโกเมสเหลือฟันไดส์นะครับ3คนซึ่งน้อยเกินไปนะครับฟาบินโยเล่นได้แต่ เอาเซนเตอร์ฮาล์ฟที่สามารถเล่นได้หลายๆตำแหน่งเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่เป็นเบนไวท์ เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเจ้าของตัวจริงก็คือไบรตันแต่ต้องดูว่าราคาเนี่ย มันต้องไม่เกิน20ล้านนะครับถ้าไม่เกิน20ล้านมีความเป็นไปได้ แต่ว่า จะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเพราะถ้าซื้อมาเนี่ย อาจจะให้เล่นแบ็กก็ได้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือการเติมการจ่าย เป็นคนที่ เปิดบอลดีนะครับยอมรับว่าเบนไวท์เป็นเปิดบอลดีนะครับแล้วก็การอ่านเกมการ เล่นบอลกับพื้นดีมากนะครับลูกโด่งก็ถือว่า เมตร82ไม่ถือว่าเป็นนักเตะที่สูงแต่ว่าเล่นลูกโด่งใช้ได้เลยนะครับ ท็อดคันเวล จอห์นแม็กกิน ดูกูเล่นี่ตัดไปเลยนะครับอายุ27นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย อายุ27เนี่ยแล้วก็ liverpool เนี่ยมันไม่มีความเร่งด่วนที่ต้องการนักเตะ ขนาดนี้ถ้าจะมานานแล้วนะครับดูกูเล่นะครับนาธานอาเก้อายุ25แต่ถามว่านักเตะเหล่านี้เป็นไปได้ไหมก็ต้องดูว่าค่าตัวเป็นยังไงนะครับ ท็อดคาเวลนะครับก็ดูไปดูมาก็อยู่ที่ 40-50 ก็ไม่น่าจะใช่อีกนะครับ จอห์นแม็กกินนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่านักเตะเหล่านี้นะครับ มีเงื่อนไขหรือเปล่าว่าถ้าทีมตกชั้นเนี่ยนะครับพวกนี้ มีสิทธิ์ย้ายภายใต้เงื่อนไขราคาอย่าง กรณีของซาดานซากิลี่เนี่ยนะครับก็ 13.5 ล้านอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ นักเตะ ถ้าซื้อทั้งหมดนะครับก็ใช้งบประมาณเกินกว่า500ล้านนะครับใน 14-15 คนนะครับเฉพาะเอา 3-4 ตัวเนี่ยนะครับอย่าง อานามาตาโอเล่แวนเนอร์ ตอเรสนะครับ ไคฮาวเวิร์ด แล้วก็ซานโชเนี่ยนะครับ เอาแค่นี้เนี่ยผมว่า300ล้านน่ะไม่อยู่นะครับ ต้องใช้เงินมากกว่านั้นเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็ เศรษฐกิจที่มันจะฟื้นตัว วงการฟุตบอลเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวขนาดใหญ่นะครับ ค่าเหนื่อย ที่สโมสร liverpool เนี่ยรับภาระจ่ายอยู่เนี่ยนะครับ ก็คิดเมื่อเทียบกับเงินได้ที่เราได้มาเนี่ยก็อยู่ที่ 58% ของรายได้นะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ แต่ไม่ได้สูงที่สุดแต่สูงมากการจะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับ ยุทธศาสตร์ที่จะใช้จัดการในเรื่องพวกนี้มันจะต้องมีความละเอียดรอบคอบสูงมากนะครับ เนี่ยครับความเป็นไปได้ของรายชื่อทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าเป็นไปได้เนี่ยไม่เกิน2ชื่อครับสวัสดีครับ